สวัสดีครับ มีคำพูดหนึ่งครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษเขาบอกว่า never นะครับ ไม่เคยนะครับ ไม่เคยแปลว่าเราจะทำไม่ได้ใช่หรือไม่ ไม่เคยแปลว่าเราจะไม่มีทางทำได้ใช่หรือไม่นะครับ สิ่งที่เราไม่เคยทำในอดีต ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ หลายคนก็คงรู้เลยว่าอ๋อใช่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำได้ แต่หลายคนก็ไม่เคยทำไม่เคยทำแล้วไม่เคยคิดจะลองทำและหลายคนก็ยังเผลอคิดว่ายังเผลอออกความเห็นว่าแต่เราไม่เคยทำสิ่งนี้เลยนะ เราจะทำได้เหรอโปรเจกต์นี้เราไม่เคยทำเลยนะ มันจะทำได้เหรอมันใหญ่เกินไป มันยากเกินไป โปรเจกต์นี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ หลายคนก็เผลอที่จะคิดแบบนั้น แต่ทุกคนก็รู้อยู่ว่า never ไม่มี ไม่เคยไม่มี ไม่เคยไม่ได้นะครับ ไม่เคยแปลว่าไม่ได้หมายความว่าในอดีต ไม่เคยทำได้ ปัจจุบันจะทำไม่ได้ ไม่ใช่ ในอดีตไม่เคยทำได้ ปัจจุบันสามารถทำได้ ในอดีตไม่เคยทำได้ อนาคต ก็ต้องทำได้ ถ้าเราโฟกัสที่จะทำกับมัน มีหลายคนนะครับ บอกว่ามันทำไม่ได้หรอก มันยาก แล้วก็หลายคนก็ไม่ให้กำลังใจตัวเองด้วย หลายคนก็ไม่ให้กำลังใจตัวเองไม่ว่ายังไปทำลายกำลังใจเพื่อนด้วย มีเรื่องราวหนึ่งครับ สมมุติว่ามีลูกหลานคุณนะครับที่ในอดีตนะครับ สอบตกมาตลอดเลยนะครับ แล้ววันหนึ่งลูกหลานคุณเดินมาหาคุณแล้วบอกว่าจะกลับตัวกลับใจใหม่ อยากจะเป็นคนดี อยากจะเรียนได้ที่1อยากจะเอาเกรด4จะตั้งใจเรียนมากเลย ถ้าเขามาบอกคุณอย่างนี้คุณจะพูดกับเขาว่ายังไงครับ คุณจะบอกเขาเหรอครับว่าอย่าเลยอดีตไม่เคยทำได้คุณจะพูดอย่างนี้นะครับ ก็ไม่นะครับจริงไหมฮะคุณก็ต้องให้กำลังใจเขาสู้ๆนะลูกทำได้เฮ้ยเป็นกำลังใจให้นะ เชื่อว่าลูกทำได้ เชื่อว่าคุณทำได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องให้กำลังใจถูกไหมครับงั้นแปลว่าในอดีตไม่เคยทำได้ ไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะทำไม่ได้ เราเข้าใจแล้วเราเก็ตแล้วว่าในอดีตไม่เคยทำได้อนาคตต้องทำได้ เราตั้งเป้าหมายมาหนึ่งก้อนขึ้นมาที่เราจะต้องทำให้ได้ แล้วมันเป็นเป้าหมายที่เราใฝ่ฝันอยากทำได้ อยากต้องการจะทำให้ได้ ลองค่อยๆคิดดูครับ ว่าสิ่งนั้นมันจะทำอย่างไร เริ่มต้นจากค่า why ก่อนครับ เริ่มต้นจากว่าคุณจะทำมันทำไมก่อนทำเพื่อตัวคุณเองคุณไม่มีทางสำเร็จหรอกครับ แต่ถ้าวันนั้นค่า why สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยคุณทำเพื่อใครบางคนทำเพื่อชื่อเสียงของตำบล ชื่อเสียงของหมู่บ้าน ชื่อเสียงของบริษัท ชื่อเสียงขององค์กร ชื่อเสียงของประเทศ ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณจะมีแรงบันดาลใจนะครับและค่า why ของคุณชัดเจนแล้วว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อตัวคุณเองทำเพื่อคุณเพื่อต้องการจะสร้างชื่อให้สังคม สร้างชื่อให้กับประเทศชาตินะอย่างเช่นนักกีฬานะครับถ้าทำเพื่อตัวเองไปได้ไม่ไกลหรอกครับ แต่นักกีฬาที่เป็นแชมป์เขาต้องการทำเพื่อประเทศชาติสังเกตไหมครับ หลายคนที่ชนะนักมวยที่ต่อยชนะก็จะเอาธงชาติขึ้นมานักวิ่งที่ชนะก็จะเอาธงชาติขึ้นมาเขาประทับใจเขาทำเพื่อชาติเขาประมาณนี้ครับวันนี้งั้นค่า why สำคัญ เป้าหมายอะไรก็ตามที่มันใหญ่มากๆนะครับยิ่งใหญ่มากที่คุณอยากทำ ถ้าคุณทำเพื่อคนอื่น มันจะยิ่งใหญ่ และลองดูครับว่ามันจะทำอย่างไร เอาละได้เป้าหมายมาแล้วค่า why ชัดเจนแล้วจะทำมันอย่างไรล่ะ ก็ต้องค่อยๆแบ่งเป้าหมาย แบ่งเป้าหมายทำเองได้ไหมคนเดียวทำไหวไหมไม่ไหวหาทีมมาช่วยไหมแต่ถ้าเป้าหมายที่ทำคนเดียวได้ไม่ต้องมีทีม ก็ลองมาดูว่าสมมติเป็นเป้าหมาย1ปี จะทำแต่ละเดือนอย่างไร จะแบ่งซอยเป็นแต่ละเดือนอย่างไร และแต่ละเดือนแบ่งเป็นรายสัปดาห์อย่างไร ให้ไอเดียอย่างนี้ครับว่าในเป้าหมาย 1 ปีนะครับซอยมา 12 เดือน เดือนไหนสำคัญที่สุดครับ แน่นอนครับเดือนแรกถูกไหมครับ เดือนแรกสำคัญที่สุดทำเดือนแรกให้สำเร็จแล้ว 1 ปีจะมีโอกาสทำได้ และใน 1 เดือนล่ะครับก็แบ่งเป็น 4 สัปดาห์ สัปดาห์ไหนยากสุดครับ สัปดาห์แรกใช่ไหมครับ แน่นอนครับ สัปดาห์แรกยากที่สุดทำสัปดาห์แรกให้ได้ โฟกัสและมุ่งมั่นทำให้ได้ รับรองได้ว่า 1 เดือนคุณก็ทำได้ หลายๆคนก็เข้าใจทฤษฎีนี้ครับ หลายๆคนก็รู้ว่าต้องทำแบบนี้ แต่หลายๆคนก็ยังไม่สามารถที่จะฝืนหรือจะทำแบบนั้นได้จริง ๆ วิธีการคือฝึกฝนครับ ฝึกฝนมีระเบียบวินัยกับตัวเอง และฝึกฝนโฟกัสจดจ่อกับมัน นึกถึงค่า why แล้วทำมันบ่อยๆลงมือทำบ่อยๆฝึกฝนครับ เชื่อผมนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มีค่ามาก แต่สิ่งที่มีค่ามากกว่าผลลัพธ์ ก็คือประสบการณ์ระหว่างทางที่ไปถึงผลลัพธ์ รับรองได้ว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้ SME ผู้ประกอบการคนงานทุกคนครับ สู้ๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบคลิปอื่นๆของผมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ